มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉันจันคณิพาณบางช้าง คุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะ คุณจิราพรสั่งสคบให้ตรวจสอบ ดิไอคอนกรุ๊ป ค่ะ หรือว่าธุรกิจเครือข่ายดังณตอนนี้นะคะ ที่กำลังเป็นกระแสเลย ถ้าเกิดพบค่ะว่ามีการกระทำผิดจริงจ่อยึดโล่รางวัลค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ จากกรณีที่กำลังเป็นประเด็นในโลกโซเชียลณขณะนี้ค่ะ ถึงบริษัทขายตรงชื่อดังที่ใช้ดาราตัวท็อปๆของเมืองไทย มาเป็นพรีเซนเตอร์สร้าง downline ชวนมาร่วมลงทุนแต่สุดท้ายค่ะ บางคนไม่ได้ตามที่โฆษณาไว้จนทำให้มีผู้เสียหายมากมาย ซึ่งเมื่อคืนวานที่ผ่านมานี้ค่ะ คุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ Facebook ถึงกรณีดังกล่าวค่ะว่า ขณะนี้ดิฉันประชุมอยู่ต่างประเทศทันทีได้รับแจ้งกรณีปัญหาบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัด ได้สั่งการสคบตรวจสอบและรายงานในส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ หนึ่ง กรณีที่สคบเคยมอบโล่รางวัลให้กับบริษัทดังกล่าว ในงานวันคุ้มครองผู้บริโภคปี หกห้า ได้รับรายงานว่าช่วงโควิดปี หกสาม บริษัทดังกล่าวได้บริจาคแอลกอฮอล์และหน้ากากในงานสัมมนาของกมธ.ซึ่งสคบค่ะได้ร่วมเป็นวิทยากรในปี หกสี่ จึงได้รับการเสนอชื่อและได้รับรางวัลจากสคบในฐานะผู้ทำสาธารณประโยชน์ แต่เป็นช่วงโควิดเลยไม่ได้มารับรางวัลในปี หกห้า ทั้งนี้ค่ะหากต่อมาพบว่าบริษัทดังกล่าวมีการกระทำผิดจริงสคบจะเพิกถอนโล่รางวัลดังกล่าวออกไปค่ะ สอง พรุ่งนี้ที่ สิบ ตุลาคมดิฉันมอบหมายให้สคบรับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายและสั่งการให้สคบใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบอย่างรัดกุมค่ะเช่นพรบขายตรงและตลาดแบบตรงพรบคุ้มครองผู้บริโภคเป็นต้นรวมถึงตรวจสอบย้อนกลับไปถึงการร้องเรียนในอดีตที่ผ่านมาซึ่งมีผู้เสียหายมาร้องเรียนบริษัทดังกล่าวที่สคบค่ะและสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม สาม ดิฉันติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดและเมื่อถึงไทยจะได้หารือแนวทางการตรวจสอบกรณีดังกล่าวร่วมกับ ดี เอส ไอ หรือปปงและสำนักงานตำรวจแห่งชาติในโอกาสแรกค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดที่คุณจิราพรได้โพสต์ไว้ค่ะคุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ประชาชนชาวไทยเนี่ยติดตามกันอย่างหนักมากๆค่ะเพราะว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีอัปเดตอะไรเนี่ยเราจะมาคุยกันใหม่อีกครั้งค่ะ